ฝึกว่ายน้ำผีเสื้อใช่ไหมลูกอางุน กรรเชียงกรรเชียง เอา ลอยน้ำ ต่อไปต่อไป ฝึกท่ากรรเชียงนะครับ ไปแล้วไปแล้ว คนไม่ได้ก็ อุ้มกอดขวดไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กอดขวด
คุณบอลเลยนุ่นน้ำไปขอถึง
เวิร์ก
ไม่ได้แช่
ครับครับโอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ เอา นี่
กดมาแล้ว
สนุกมากสนุกมากเลย วันนี้หนาวแล้ว มาดูรุ่นเล็กบ้างครับมาดูรุ่นเล็กบ้าง
สอนเพื่อนหน่อยเร็ว อย่างงอตัว มาสอนเพื่อนหน่อยเร็ว มาเอาสอนเพื่อน เพื่อนสอนเพื่อนนะถ้าเขาปล่อยก็ไม่ได้
พอเป็นแล้วก็ให้เพื่อนสอนเพื่อนนะครับ ก็ คนไหนที่ไม่เป็นเลยนะครับก็ อุ้มขวดกอดขวดนะครับ ในท่าอะไรนะคุณครู ท่ากรรเชียงใช่ไหม กรรเชียงป่ะ
อันนี้ยังไม่ขึ้นท่าค่ะนอนหงาย
อ๋อนอนหงายเฉย
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นท่ากัน
อ๋ออันนี้นอนหงายเฉยๆนะครับพื้นฐานของการว่ายน้ำ น้องป.2 นะครับถึงป.3 ป.4 ป.5 บางส่วน ส่วนคนไหนนะครับที่เก่งแล้วก็จะมา ฝึกว่ายน้ำในท่ากรรเชียงนะครับโอ้ท็อปเป็นไงสนุกไหม
หนักหูครับ
น้ำเข้าหู โอ้นี่อยู่กับน้ำหลายเลยนี่ นี่น้ำหมูในหมีนี่อยู่แต่กับน้ำเอาไปกลับขึ้น ท็อปไปกลับขึ้น ฝึกท่าว่าย ท่ากรรเชียงนะครับโอ้โห เก่งมากครับเก่งมาก เก่งจังเลยเหนือ ไหนน้ำลึกเท่าไหร่ลงดิ ยืนพื้นดิ อ๋อ เจนิวมาเปิดฝาขวดให้หน่อย สุดแขน เท่นี่ โอเค จีนิวลงน้ำหรือยัง อารมณ์
ครูน้ำเข้า
โอ้น้ำเขาแก้วพูดเลย
อย่าให้มือข้างไป ขาไป
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้วว่ายน้ำก็เป็นแล้วนี่ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ฟังว่าว่ายกลับนี่แหละว่ายกลับว่ายกลับ
ขึ้นไปเลย
สันติไม่ถึงเลย
เล่นแล้วขึ้นไป
สันติไม่ถึง
หนึ่ง
เอาว่ายไปดู
ต่อแถวสอง
มันเป็นท่าหน่อยกันเลยคุณ
ท่าไหน เฮ้ยให้ยังไง ต้อง ตอนนี้ 14:09 แล้วนะครับเราจะ พักอยู่ที่ 14:30 นะครับ เพื่อเดินทางกลับนะครับก็จะไปถึงที่นู่นบ่าย 3:30 พอดีนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ในการ ฝึกว่ายน้ำอะไรกี่นิ้ว คงไม่รู้ ตัวนี้ถ้าลอยน้ำเฉยๆครับ ถ้านอนหงายลอยน้ำเฉยๆนะครับยังไม่ ได้ฝึกท่าทาง ฝึกลอยน้ำให้เป็นก่อนนะครับ
ไปไปขา เตะขา เตะขาไป เตะขาไป
ก็ดูแลอย่างดีครับ สำหรับคนที่เป็นแล้วนี่ก็ ทดลองทำด้วยตนเองนะครับ
เตะขาไป
นี่ทำด้วยตนเอง
อย่างงอตัวเตะขาต่อ
อ๋อไปเองได้เว้ย อ๋อเก่งเลย ตีขา
1 2 3แอนตัวเตะขาไป
ที่หน้า ตีขา ตีขาตีขาไปร้อยไป
ยืดอกขึ้นอีก
ยืดอกยืดอกขึ้น
เกือบได้แล้วนี่
นี่เก่ง ไปเฟิร์สเก่งเว้ยเฟิร์ส
มีได้
อันนี้นะเล่นอะไรนี่
ได้อยู่ครับ
ได้ระบาดทำให้ดูหน่อย ไปเล่นโอ้ย
ได้อยากจะไป
คนที่ได้แล้วนะครับก็จะมาฝึก เอาไปเลยเล่นเลย โอ้โหละเล่นเลย ว้า
มาจุดเริ่มต้นอยู่แถวนี้ นอกนั้นต่อแถวเรียงเดี่ยว ไม่แถวเรียงเดี่ยวไปนู่น
หมอไปฝึกกับคุณครูกันกลับไปกลับไป
เดี่ยวไปนู่น
ฝึกพื้นฐานให้ได้ก่อน
ไปเลย
ไปเลย
เข้ามาอยู่นี่หนึ่ง ยังไม่ให้เล่นเลย มามัวแต่เล่นยังไม่เป็น
ยังไง
เป็นหรอปะ
ตรงไหน ไปเหมือนเดิม
ท็อปมันลึกขนาดไหนท็อปยืนดูดิ โอ้เกือบท่วมหัวครับ โอ้ ท่าอะไรเนี่ยท่าอะไร
นั่งลง
ครูกินน้ำเย็นเนอกค่ะลำไยบอกค่ะ
ฮะ น้ำเย็น น้ำเย็นๆไงนี่
นั่งลง
แล้วมาใส่ไม่หนัง
อย่าชิดกันมากนั่งลง
ขึ้นไปต่อแถวเหมือนเดิม
นั่งลงอย่าชิดกันต่อไป
คุณแจ้งเวลาแล้วเนาะ
คะ
คุณแจ้งเวลาเลิกหรือยัง
หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะน่าจะแจ้งกับพ่อ
ให้ทุกคน นอนปั้ม
14:30เนาะไม่เกินนี้นะเพราะรถ
มือเหยียดตรงไปทางนู้น
12 กับ10 นาทีแล้ว
อันนี้นอนปั้มมือเหยียดตรงไปนู่น
ฮะ
นอนปั้ม
14 10นาทีแล้ว
นอนคว่ำ
น่าจะอีก สัก10 นาทีแล้วก็ปล่อยให้เด็กเล่น
นอนคว่ำ นอนคว่ำไปนู่นทีละนอนคว่ำลงไป
ไม่ก็เลิกเลยหมายถึงเปลี่ยนแล้วก็กลับเลยนะ
นอนหนีหูบัวนอนหนี
อ๋อ
นอนหนี นอนขวางหนาไปพูน
เดี๋ยวค่อย คุณครูแจ้งพ่อด้วยก็ได้
นอนคว่ำหน้าไปนู่น
เอา คุณครู อันบ่าย 2:20กับปล่อยได้เลยนะ
โอ้ผมโมโหได้นี่
ก็เครื่อง นั่นแหละเพราะ
เดี๋ยวจะแต่งตัวป่ะนอนคว่ำ
ก็ที่แต่งตัว เพราะว่า
นอนคว่ำ นอนคว่ำ
ความลง
ตรงๆจัดระเบียบตรงๆเอาขาให้ถึงน้ำประมาณถึงน้ำขาตึงๆอย่าเพิ่งเตะน้ำนะ
อย่าเพิ่งเตะเอา
อย่าเพิ่งเตะน้ำนะ
คุณครูไปหน่อยแป๊บนึง
เหยียดขาตึงๆเหยียดขาตึงๆอย่าเพิ่งเตะ
อย่าเพิ่งเตะฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ทีนี้การเตะน้ำ ให้เรา ฝ่าเท้า ออกมา อย่าตั้งนะครับให้ฝ่าเท้าออกมาแบบนี้
เหยียดเหยียด
เหยียดฝ่าเท้าออกมา การเตะน้ำในการลอยจะต้องเตะสม่ำเสมอขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา เข่าไม่งอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังคำสั่งก่อน ฟังคำสั่งก่อน การเตะขาเข่าไม่งอเข่าตึง ถ้าเข่างอ มันก็จะไปข้างหน้าไม่ได้ เถิบมาอีก เถิบมาอีกให้ขามันถูกน้ำแป๊ะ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 ถูกใช่หรอ เถิบมา ให้ขามันโดนน้ำ เอา ทำท่าเหมือนจะลอย แขนเหยียดตึงตรงนี้แขนเหยียดตึงได้ตึงเลยทำเป็นปลากระเบนก้ม ก้มลง พอก่อน เหยียดแขนมากๆก้มหน้าลง ก้มหน้าลงไปครับเอาข้างซ้ายลงเอาข้างขวาไว้ ฮุบแล้วก็หายใจ ฮุบหัดฮุบ ไม่หัด แล้วก็ก้มลงไปแล้วก็เตะขาไปเรื่อยเอาเดี๋ยว เตะ10 ครั้งขึ้นมาฮุบทีหนึ่ง แล้วก็ลงเตะ10 ครั้งแล้วก็ฮุบ ข้างขวานะครับ เตะ10 ครั้ง สวนระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮุบ ลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮุบลง จำไว้นะครับ ฝึกให้ได้เตรียม เริ่ม ฮุบยัง ฮุบยังฮุบ ลง ฮุบ เอาไหม จังหวะอย่าเพิ่งที่เดิม คนนั่งอยู่เริ่มเหมือนกัน เรียกเรือเตะไป1 2 3 4 5 6 7 9 10ฮุบฮุบตัวเอง ฮุบ แล้วก็ลงต่อ1 2 3 4 5 6 7 9 10ฮุบ ลงต่อก้มลงต่อเหมือนเดิม หมอบลงทางขวานี่แหละ ฮุบทางขวา เข้าใจไหมครับเตรียม เตรียม
4
เอาใหม่ผู้หญิงบางคนไม่เข้าใจเลย เตะขาอยู่นั่นเลย ก็บอกว่าเตะขา10 ครั้ง
ลอยน้ำลอยน้ำ
แล้วขึ้นมาทุบแล้วก็ก้มลงเหมือนเดิมว่าแม่น เอาลงแล้วก็ลง เอาไหม
อากุนอากุน
ก้มลงลงขา เดี๋ยว
อากุนมาไม่ถึง
ก้มลงก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมาไม่ใช่มองแต่ขาคนอื่น ทำงานเหมือนเราอยู่ในน้ำแล้วก็ลุกขึ้นเดี๋ยว
สันติ เก่งเก่ง
ไม่ต้องนับ อยู่ในน้ำจะนับได้แบบ ก็คือตั้งใจ นับในใจแล้วก็เตะขา เอาไหม เป็นนั่งอยู่ในน้ำ
ตั้งใจตั้งใจ
ครับ นับในใจ เมื่อถึง10ก็ขึ้นมาลง ครับ ก้มลง
ขาตึงเนี่ยขาตึงขาตึง
หายขึ้น เตะขา นอนหงาย
ต่อไปท่านอนไงมานอนตรงนี้ก็ได้ตัวนี้
นอนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไป
อันนี้ตรงนี้
อันนี้มันสั้นเกินไปไปนอนหงายทางโน้น
เฟิร์ส อันนี้แอป
เอา ต่อไป นอนหงายขึ้นมือก็ ไปข้างนอก ขาขึ้นไปอีก ขาขึ้นไปอีก ขาตึงนะครับขาตึง ไม่ใช่เอาส้นเท้าลง ไม่ใช่เอาส้นเท้าลงนะครับไม่ใช่ตั้งหู อย่าเพิ่งทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่มันถีบจักรยานแล้วเนี่ย
<laughs>
บอกว่าไม่ถีบจักรยานบอกว่าสะบัดเอาอย่างนี้
อย่าถีบจักรยาน
ถ้าไปถีบจักรยานมันต้องไม่ไป เตรียม สะบัดเท้าขึ้นลง
อายก เท้าขึ้นลงเท้าขึ้นลง เท้าขึ้นลงยกเท้าขึ้นลงปั่นเทิดปั่นจักรยานตัวนั้น <laughs> เอาพบกันเพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม